สูตรว่าวจุฬา140เซน ช่องหัว กว้าง 5 เซน ส่วนกลางขา 10.5 เซน และจากนี่มานี่ ยาว 7.5 เซน ขายาว 85 อกยาว 128 ปีก 140 เซน